วิธีรีดผ้าเรียบนะคะ และไม่ให้ตะเข็บผ้าขึ้นเงาด้วยนำกระดาษนะคะ ตัดให้เป็นปากฉลามแบบนี้ ตรงตะเข็บผ้านะคะมุดเข้าไปเลย กระดาษจะเป็นตัวช่วยให้ตะเข็บผ้าเราเรียบ และเป็นตัวกัน ไม่ให้ตะเข็บด้านนอก เป็นสันขึ้นเงาด้านนอกนะคะ นี่ค่ะ ลองดูนะคะ จะมีกระดาษด้านล่างกันไม่ให้ขึ้นเงาโผล่ด้านนอกเป็นสันรอนตะเข็บเนาะ นี่ค่ะ กระดาษจะเป็นตัวช่วยทำให้ผ้าเราเรียบ ไม่ขึ้นเงาด้านนอก ลองดูนะคะ ลองไปปรับใช้กันสำหรับมือใหม่ ตัวช่วยดีๆ คือกระดาษแข็งตัดให้เป็นรูป ปากฉลามแบบนี้นะคะ กระดาษขาวนะคะ กระดาษแข็ง กระดาษขาว